อ้าวสามหัวได้อยู่เนาะ
นี่
เออ
ไก่ไก่ดำนี่
ไก่ดำ เหลือตัวเดียวนี่แหละ
หน้าตาคือคือญี่ปุ่นเลย
เหลือตัวเดียวแล้วก็แล้วจะลึกได้พี่น้องเอ้ย
บ่จักเป็ดบ่จักไก่บ่จักงัว
เออ
ใครแต่บ่มีควายพี่น้อง
ใครในตัวมีควายเนาะ โอเคพี่น้องสบายดีพบกับข้าพเจ้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยกับ ช่องบ่าว รอน Channel แล้วก็ เจ้าของช่อง บ่าวอึ่งเขยผู้ไทย
อืม
มื่อนี้เขาสิมา ทำภารกิจอันหนึ่งอีกพี่น้องเป็นเวียกประจำครอบครัวเฮือนเฮานี่แหละ คือเขาจะเอางัวออกคอกเพราะว่างัวที่หิวข้าวหิวน้ำเออหิวเพื่อง แล้วก็ต้นนึงก็ต้อง ให้อาหารให้ลำเจ้าอ้วนก่อนมาทุกคนเอาเบิ่งกัน เจ้าอ้วนนี่ก็สงสัยแหละเหาะยี สุกรหรือว่าหมู ภาษาลาวเอิ้นหมูเนาะภาษาไทยเขาเรียกสุกร ของน้องดาวเลี้ยงไว้แล้วก็บ่ได้ลูกจักเทื่อ ดูดิอ้วนๆอืม
อ่าตัวเฮ็ดกระปุลุอยู่
อีกกระปุกลูกเด้อซื้อมันน่ะ
<laughs>
หรือว่าไอ้อ้วน
ปุกลุก
เออนักจะรำเกลือได้บ่เลยนี่ยังวะ โมแน่ใจ
เกลือหรือบ่
คือเปียกเลยได้เลย เบิ่งดูมีรอยอยู่บ่ฮะ
เกลือแล้วบ่จัก
ยัง
หือ
ฮะยังก็ต้อง ปลุกกะละมังตอนแต่เช้าแต่ว่าเนี่ยโมเมนต์ละท่านเกลือ นี่รำที่เขาสีเข่าแหละพี่น้องเว้ย สีแล้วก็เกลือเป็ดเกลือไก่
โอ้ไก่นี่ไก่ดำบ่นี่
ไก่ดำนี่นี่
นี่สีขาวนี่
ไก่ดำ
มันคืออันทรงสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีแต่ไก่นี่มาแต่ญี่ปุ่นบ่
อืม อืมเพิ่นกินหำนำเพิ่นก็เลยสงสัยท่านละเกลือมามาพี่น้องมา หลบหน่อยนะอยากจะให้น้ำ โอ้ย
โอ
หลายเบียกหลาย้งานพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้ อ้าวสามหัวได้อยู่เนาะ ตอนแรกก็ว่าสิไปเอาเขามาสีก็เลยก็
โอ้ กินบ่ยากกินบ่ยากเนาะบ่ต้องกระล้นมันตัวถึงสวบโลด
ลูกค้ารอแหละ เนี่ยน้ำมันแห้งเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่
โอ้เห็นว่ากันเนาะ
เก็บ
ปลาเป็ดก็มีเนาะ
มีหลายอย่างครับผมเอ้ยหมูมากับไก่เขาเอานะ
นี่ไก่นี่มีพี่น้องนี่ มามาคืออันญี่ปุ่นเกาหลีแต่ไก่นี่
เออ
ไก่ไก่ดำนี่
ไก่ดำ เหลือตัวเดียวนี่แหละ
หน้าตาคือคือญี่ปุ่นเลย
เหลือตัวเดียวนะไก่ดำก็ได้ เหลือตัวเดียวทำผสมมันไก่ดำครับ
ชีวิตการดำรง
สามหัว อ่ามีหอดไข่เนี่ยไข่ยังอันนี้โอ้
อ๋อ
เอ้าไข่เป็ดเนี่ย
โอ้อันนี้น่าสิเป็น แม่นบ่ไข่เป็ดวะ
ไข่ไก่
ไข่ไก่ขึ้นหน่วยใหญ่แท้จ้ะ
จังหวะนั้นเนี่ยเราก็หน่วยไง
บ่แม่นไข่ไก่ไข่เป็ด
ไข่เป็ดเนาะ
อืมโอ้พี่น้องเอ้ยอึกกระทึกคือโคมอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้หลายเวียกหลายงาน
จักแม่นหยังเป็นหยังพี่น้องเอ้ยพูดอะไรเรียกนี่
เออเวียกว่าร้อนเส้นแนวจะลึกได้พี่น้องเอ้ย
บ่จักเป็ดบ่จักไก่บ่จักงัว
เออ
ใครแต่บ่มีควายพี่น้อง <laughs> สั่นละถึงกล้วยพร้อม
ไข่ในตัวมีควายเนาะ
โอ้
งัวก็มี
เห็นไหม
นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตแต่ละมื้อก็จะประมาณนี้แหละ
โอ้
ฝากด้วยพี่น้องเด้อฝาก เข้ามาเป็นของกำลังใจให้บ่าวอึ่งเขยผู้ไทยเนี่ย เออนี่อันนี้ลูกเป็ดอันนี้ลูกเป็ด
เป็ดลูกเป็ดน้อยลูกนี่
อ้าวนั้นสีใช่หรือเปล่าเนี่ย โอเคมาพี่น้องมาจะเอางูออกบัดนี้
ไปพี่น้อง
ไล่เลยมัน
ภารกิจยังบ่เสร็จสิ้น
โอ้ กระเด็นสนาค่อย
อ๋อ
กระเด็นเข้าหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้ได้ละผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยยันเปื้อน
อืมยันยัน
ยันผู้ยันผู้สาวอันทหารบ่มัก
เออ
ต้องกัน เฮ็ดแบบสะอาดแน่พี่น้อง
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้เมื่อกี้นี่กายมากก็เห็นจอดรถอยู่ในเฮือนน่ะ
บ่
ท่านเราไปหอการ
อืม
ไปแวะส่งเสียมแล้วก็มาเลย ถามร้านว่า นี่ไป การแล้วบอกเออมันว่า โอเคพี่น้องเขาจะงัวออกหิวน้ำแล้วงัวกันหิวเข่าหิวเพื่อ
จักโตงัวในเฮือนนี่ รวมเบิด
มีทั้งหมดอยู่สี่ตัว
สี่ตัว
อันนี้อันนี้เป็นวัวน้องดาว
งัวน้องใบเตยล่ะ
น้องใบเตยนั่นแหละอยู่น้ำกันนั่นแหละ
โอ้
อยู่อยู่ เดี๋ยวเขาไปกินเพื่องก่อนเลย อ่า ซ่อมไว้พี่น้อง
อือฮึ
เพราะเพื่อนนั่น คนลังคนหนึ่งงัวลายคือหยังนะ ไปเลี้ยงงัวเห็นว่าว่าคืนที่ไปเลี้ยงงัว ว่าอีหลีได้อขอ อ่ามันนี่งัวกินห้ำพี่น้องโอ้โหไก่เลยบริกินบานงัวกินก่อน
งัวสันก่อนเลย
งัวกินห้ำ หมูบ่กินห้ำแสนสิตีก็เขาหักอย่างสุภาษิต หมูบ่กินห้ำแสนสิตีก็ดังเวอร์แสนสิบ่ตีมันก็ดังเวอร์แล้วงัวเพราะว่าหมูมัน งัวบ่ งัวบ่กินห้ำ
อืม
เขาเขาโค้งเนี่ยเขาบอกโอ้ยว่าบ่เป็นเลยเนาะมันยังลืมเลย
<laughs>
คำสุภาษิตเพิ่นเว้าอะนะ น่า เฮ็ดหลายเวียก
ตอนนี้เราก็อยู่สวน อ่าสวนน่ะสวนน้องมะนาว สาวบ้านสวน เนาะ
น้องอันนั้น
น้องยัง
น้องน้องดาวสาวเลี้ยงเดี่ยว
เออน้องน้องดาวสาวเลี้ยงเดี่ยว อ่ะ
วันนี้น้องดาวไปส่งเด็กๆไปโรงเรียน
อืม หลายเด้อแนวเลี้ยงเพิ่นนี่พี่น้องพี่ไก่ตอกไก่แตกมีเบิด
ปลูกไว้ให้มันถึงเฟืองจักหน่อยเบิ้งเบิ้งเบิ้งคันโพดได้นี่ เก่งโพดเอ้ย มันจะขึ้นเหยียบให้มันยืดได้ยืดกิน กา ชนบทบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่คืออยู่ในเมืองแน่นั่นได้ อยู่ในเมืองในนาเขาเจ้าก็ลิ้นล้นคือกันเขาเจ้าก็ได้ตื่นเช้ามากก็ บ่ได้อยู่บ่ได้เช้า ต่างคนก็ต่างดิ้นรนวิถีชีวิตบ่คือกันเอางัวหมองมาผูก อุ้ย มาล่ามกินหญ้ากินเฟืองแหละเฟืองก็กินเหยียบเบิดให้เขาอีกน้อยหนึง คันผูกยาวแล้วก็มันสิเขาไปนั่นนี่ ที่เหยียบ ต้องหุบไปเขาทีละหน่อยนั่นนี่เขาไปเหยียบไปเหยียบใช่ก็บ่กิน โอเค นะปลามะกอก ไปเฮาก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องก็ประมาณนี้เอางัวออกมากินหญ้ากินเฟือง กินเฟืองแห้งเพราะยามนี่ก็เป็นยามเก็บเกี่ยวฤดูหน้าเรียบร้อยเฮาก็ สะสมเฟืองไว้สำหรับว่าให้สัตว์เลี้ยงเนาะ กามาฮอดนี่ก็ ขายอิงเบาลอนชาแนลแล้วก็เจ้าของช่องเบาอึ่งเคยผู้ไทย กาบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยขออวยชัยพรทุกท่านจงมีแต่ความสุขความสำราญเนาะอย่าลืมเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์เป็นความกำลังใจให้กับเจ้าของช่องเบาอึ่งเคยผู้ไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้ท้ายสุดสุดท้ายขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอ่า
บ๊ายบาย